ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ช่อง Mystyle H จะพามาดูแคคตัสที่เป็นของขวัญที่ได้มาจากในช่วงคริสต์มาสนะคะ ก็จะมีแคคตัสที่เป็นสายพันธุ์เอสโตไฟตัม วันนี้ก็ออกตุ่มดอกแล้วนะคะ โผล่ตุ่มดอกมาสองตุ่มนะคะ นี่คือตุ่มที่หนึ่งนะคะ และนี่คือตุ่มที่สอง และนี่ก็แคคตัสสายพันธุ์ดิมโน น่าจะเป็น แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด แท้นะคะ เพราะดูจากหนามของเขาลูบไปตามพลูนะ และนี้ก็คือ ถ้าจะเดาไม่ผิด มิกกี้เมาส์นะคะ อันนี้ไม่รู้เขาเรียกเข็มเงินหรือเปล่านะคะ ถ้าเรียกผิดขอโทษด้วยนะคะ แต่เท่าที่หาได้และใกล้เคียงกับภาพนี้สุดใน Google นะคะ อันนี้แน่นอนว่าเป็นนิ้วนาคนะคะ เพราะอาจจะมีสีออกแดงๆนะคะ ขนเขาออกสีแดงๆนะคะ ดอกยังไม่เคยเห็นนะคะ แต่เห็นใน YouTube บ้างแล้วนะคะ ใครอยากดูก็ลองไปส่องใน YouTube นะคะ อ่า วันนี้นะคะเพิ่งจะเห็นนะคะ โอ้โห ไดโนเสาร์ออกดอกค่ะ เพิ่งสังเกตนะคะ อันนี้คนที่เขาให้มาเขาเรียกว่าไดโนเสาร์นะคะ ว้าว ออกดอกแล้วนะคะ โอ้โห เลี้ยงดีนะคะ รดน้ำเยอะมากเลยค่ะ โห ออกดอกค่ะ โอ้โห เหมือนลักษณะคล้ายๆของไดโนเสาร์นี่ เป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนกับใบเฟิร์นนะคะ ใบเฟิร์นที่เป็นใหญ่ๆที่เราจัดดอกไม้กันได้นะคะ อ่า อันนี้ออกดอกแล้ว ผสมอย่างไรไม่รู้ ไม่รู้ผสมได้ไหมนะคะ รู้แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้มันออกดอกแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะคะ รู้สึกหน้านี้หน้าออกดอกนะ เวลาที่ดอกไม้นะคะ จะเข้าหน้าร้อนส่วนใหญ่จะออกดอกกันนะ เหมือนกับมันผลิดอกออกผลนะคะ อันนี้รู้สึกว่ามันโตขึ้นเยอะนะคะ เอ่อ แคคตัส เอ่อ น่าจะเป็นที่เขาเรียกว่าขนแมวนะคะ ตอนแรกผู้จัดทำช่องนี้ก็ไม่รู้ขนแมวเป็นยังไง มองผ่านๆก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่ามาศึกษาจริงๆนะคะ ขนแมวจะมีลักษณะเหมือนขนของตัวแมวเห็นไหมคะ มันจะเป็นเส้นๆเป็นริ้วๆอย่างเงี้ย มันฟูๆฟ่องๆนะคะ เหมือนตัวขนของแมว และมันก็จะมีหนามนะคะ เห็นหนามไหมคะนี่ นี่นะคะ เห็นหนามไหมนะคะ จะมีหนามนะคะ แต่ละภูของมันนะคะ จะมีหนามออกมานะคะ ถ้าเราส่องจริงจะเห็นหนามของมันนะคะ แบบนี้ อันนี้ขน ขนแมวนะคะ ค่ะ แล้วมีอะไรอีก อันนี้จำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นอะไรนะคะ ก็ไม่ได้ดูนานนะคะ อันนี้เอ่อเป็นแอสโตไฟตัมนะคะ คิดว่าไม่เกินอาทิตย์หน้าน่าจะออกแล้วนะคะ ออกดอก เดี๋ยวก็จะเอาไปผสมกับต้นที่เมื่อวานนี้ เอ่อ ที่ออกดอกนะคะ ที่ว่าต้นแอสโตขนาดสองเซนนะคะ ที่ออกดอกเนี่ยจะผสมกันนะคะ เพื่อจะได้ เอ่อ เป็นเมล็ดติดฝักมานะคะ แต่คิดว่าตอนนี้ผสมเอาต้นใหญ่ต้นนี้ไปผสมกับต้นเล็กไม่ได้ ต้นนี้ขนาดประมาณสาม ประมาณสี่เซนได้นะคะ นะคะ แล้วก็ดูแล้วพลูของเขาคมชัดมากเลยนะคะ เป็นร่องๆด้วย แล้วก็เอ่อขนของเขาโอ้โหปุยมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ก็คิดว่าจะต้องเอาเกสรของต้นที่ว่าสองเซนนะคะ มาผสมกับต้นนี้ เพราะว่าต้นนั้นดอกหุบไปแล้วนะคะ เริ่มหุบแล้วนะคะ แต่ต้นนี้รู้สึกว่าดอกยังไม่ขึ้นนะคะ ก็ต้องมาเอาต้นนี้เป็นต้นแม่แทน คือเอาเกสรที่เราเก็บไว้นะคะ เอาผสมต้นนี้ เดี๋ยวรอเขาบานเท่านั้นนะคะ ค่ะ อันนี้เราเรียกว่าเมื่อวานที่เราทำคลิปให้ดูนะคะ ที่ว่าต้นขนาดสองเซน เป็นต้น Interius ก็คือจะมีจุดๆอย่างนี้เหมือนกันนะคะ แต่น่าจะเป็น Interius ที่ยังเล็กอยู่นะคะ แต่ Interior อันนี้จะเป็น Interius ที่เป็นจุดๆนี้เรียก Interius นะคะ เป็นจุดๆแบบนี้ เป็นลายๆแบบนี้นะคะ ก็ประมาณขนาดประมาณสี่เซนนะคะ ก็ใหญ่พอสมควรทีเดียวนะคะ เหมาะที่จะออกดอก ต้นนี้ก็เรียกต้นคาบูโตะนะคะ หรือซูเปอร์คาบูโตะนะคะ อันนี้จะมีจุดแต่มีขนาดใหญ่กว่าของ Interius Interius จะเป็นจุดเล็กๆ แต่เอ่อซูเปอร์คาบูโตะจะมีจุดที่ใหญ่กว่านะคะ แต่เป็นจุดๆเหมือนกัน เหมือนจะเป็นขนๆด้วยนะคะ ถ้าเราลองจับดู อันนี้จะมีขนตุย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 ปุยปุยนะคะ ค่ะ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นซูเปอร์คาบูโตะ ถ้าใครมีความรู้มากกว่าก็แนะนำได้นะคะ เดี๋ยวจะไปลองศึกษาดูด้วย แล้วเกิดได้ความรู้ก็จะบอกด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้นอกจากนะคะจะมาคุยมาดูว่าต้นไหนออกดอกหรือเป็นอย่างไรแล้วนะคะ ก็จะพามาดูต้นแคคตัสนะคะ ในสายพันธุ์ต่างๆที่ช่อง Mystyle H มีนะคะ และอยากเล่าความเป็นมาหรือเอ่อการสังเกตที่เรามีต่อเขาว่าเขาเป็นอย่างไรนะคะ อย่างต้นนี้นะคะเป็นยิมโนนะคะ แต่เป็นยิมโนด่างนะคะ ก็ดูจากเห็นนะคะ มีสีสีแล้วก็มีความเขียวตรงนี้ เขาบอกความเขียวตรงนี้นะคะ เอ่อ มันจะมีคลอโรฟิลล์ จุดที่ใช้ในการสังเคราะห์แสง ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ต้นค่อนข้างจะรอดนะคะ แล้วก็มีสีของมันเนี่ยสีแดงเข้มและสวยมากเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่เกล็ด เอ่อหินเข้าไปนะคะ เพราะว่ากลัวมันจะชื้นเกินไป เพราะว่าจิมโนอย่างสำหรับ ผู้จะทำช่องเนี่ยค่อนข้างเลี้ยงยาก อาจจะเลี้ยงไม่เป็นก็ได้นะคะ สมมติจะเลี้ยงแอสโตไฟตัมเนี่ยดอกออกแทบทุกเดือนนะคะ แต่ว่าสำหรับยิมโนค่อนข้างยาก แต่พอเราได้สนใจเขาจริงๆ แล้วก็ลองดู YouTube แล้วมาศึกษา แล้วก็ลองทดลองกับตัวเอง ศึกษาจาก ตัวเขาเองด้วย แล้วก็ลองมองแล้วก็สังเกตเขา เราก็จะรู้วิธีเลี้ยงเขานะคะ เท่าที่สังเกตก็ ผู้จะทำช่องก็จะพรวนดินบ้าง รดน้ำบ้าง แล้วก็ไม่ต้องรดทุกวันเหมือนทุกอันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วเขาจะฟีบลงหรือแห้งลง ก็จะทำเช่นเดียวกับเอสโต คือเอาไปแช่น้ำเลยค่ะ เพราะว่าใน ผู้จะทำช่องหลายช่องเนี่ย นะคะ ก็เห็นเขาเอาไปแช่น้ำเหมือนกันนะคะ พอแช่น้ำแล้วต้นมันจะ เอ่อพองขึ้น เอ่อโตขึ้นนะคะ แล้วก็จะเจริญเติบโตและจะรอดได้มากกว่านะคะ ก็ทำแบบนั้นนะคะ ก็สังเกตกันไปนะคะ อันนี้ผู้ชมช่องก็ยังไม่ได้เชี่ยวชาญมากนะคะ แต่เท่าที่สังเกตนะคะ อันนี้ก็ถึงแม้ว่าตอนที่ได้มามันใหญ่กว่านี้ ตอนนี้ก็เล็กลง แต่ตอนนี้ก็พยายามให้มัน ให้น้ำแล้วก็ดูแลบำรุงเลี้ยงมัน ตอนนี้ก็รู้สึกมันดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็ ต้นประมาณนี้ตั้งแต่ตอนมาแล้ว แต่ว่ามันก็ แห้งๆอยู่นะคะ ก็จะมีแบบว่า เออผิวมันจะแห้งบ้าง อาจจะโดนแดดเยอะไปหรือเปล่า ไม่ผู้จะทำช่องก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ต้นนี้นะคะรู้สึกว่าจะรอดแล้วนะคะ ดูจากต้นลำต้นนะคะ เขียวขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนดำๆแดงๆนะคะ อันนี้ก็เริ่มเขียวขึ้นนะคะ เขาบอกสายพันธุ์ยิมโนนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ จะจะค่อยๆ เขาเรียกอะไรล่ะ ค่อยๆกัดด่างไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะไม่น่าเบื่อนะคะ และสำหรับต้นนี้นะคะก็เป็น แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด เนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็น แอล บี แท้นะคนที่ให้มานะคะ แต่ตอนแรกเนี่ยก็เลี้ยงเป็นบ้างเลี้ยงไม่เป็นบ้างนะคะ ก็จะตายอยู่เหมือนกันจะเหลืองกับจะตายแล้วนะคะ แต่ว่านึกไงก็ไม่รู้นะคะ ก็เอาไปแช่น้ำค่ะไปดู ก็ไม่รู้เหมือนกันเราลดเยอะไปก็เลยไม่ลด พอไม่ลดก็รู้สึกมันจะตายนะคะ ก็เลยไปดูจาก YouTube แล้วเอาไปแช่น้ำก็ดีขึ้นนะคะ เขียวขึ้น ส่วนเพื่อนของมันที่มี สิบสาม สิบสี่ ภูเหมือนกันเนี่ยนะคะ ก็ ก็ตายไปแล้วนะคะ ก็ไม่รู้จะฟื้นได้ไหม รู้สึกมันแห้งลงทุกวันก็เลยตัดสินใจทิ้งนะคะ บาง ช่องบาง ผู้จัดทำเนี่ยช่องหลายๆช่องเขาบอกว่าเขาก็ไม่ทิ้งนะคะเลี้ยงจนกว่าจะดีขึ้นนะคะก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะสำหรับช่องก็มาดูนะคะรู้สึกว่ามันอ้วนขึ้นนะคะจะไปแช่น้ำนะคะ แต่ก็แช่คืนเดียวนะคะไม่ได้แช่เยอะแยะนะคะก็ ค่อยๆศึกษากันไปนะคะบางที บางอย่างบางวิธีของบางช่องแต่ก็ไม่ดีสำหรับเรานะคะอันนี้จะเห็นว่าพลูของเขานะคะเมื่อก่อนนี้มันแฟบมาตอนนี้มันเริ่มอ้วนเริ่มป่องขึ้นนะคะแล้วก็มันก็เขียวขึ้นเขียวขึ้นทุกวันถือว่ารอดค่ะนะคะ อ่าทีนี้ดูจากหนามก็ลู่ตามนะคะอันนี้ค่อยๆฟื้นค่อยๆฟื้นหวังว่ามันค่อยๆคงค่อยๆงามขึ้นงามขึ้นและขยายใหญ่ขึ้นนะคะแล้วขอให้รอดแล้วกันนะคะ ถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เลี้ยงแล้วรอดนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าผู้จะทำช่องจะจะเลี้ยงแล้วทุกอย่างรอดนะคะแต่ก็ให้เวลามันนะคะแล้วก็ให้การสังเกตให้ความใส่ใจมันมันก็จะดีขึ้นนะคะบางต้นก็ตายค่ะตายไปก็เยอะค่ะไอ้ที่ทำลง YouTube ก็ตายไปเยอะค่ะแต่ว่าผู้ที่ให้มานะคะคือญาติเองบอกว่าในเมื่อเป็นของเราแล้วนะคะทำเต็มที่ค่ะอยากทำอะไรก็ทำนะคะ นะแล้วมันก็จะรอดขึ้นมาตายก็ตายตายก็ทิ้งไปนะคะตายเดี๋ยวก็จะเขาจะส่งมาให้ใหม่นะคะ